ย้อนกลับไปตั้งแต่ day one ที่เราเริ่มต้น
ค่ะ
เฟรชเก็ต นะครับ เราเดินถูกทางตลอดเลยปะ
โอ้ไม่เลย <laughs> มันไม่เคยมีอะไรเป็นไปตามแผน เราจินตนาการว่ามันควรจะเป็นเส้นทางแบบนี้ แต่ในโลกของความเป็นจริง มันไม่เคยเป็นเส้นทางอย่างที่เราจินตนาการไว้เลย
พูดถึงเรื่องวิธีคิดในการทำสตาร์ทอัพณตอนนั้นที่คุณเบลเริ่มต้นธุรกิจกับปัจจุบันเนี้ยแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันมาก ซ้ายกับขวาสุดทางเลย
โอ้ไปสุดเลยฮะ
ค่ะสุดทางเลยค่ะ บริบทของสตาร์ทอัพทั่วโลกไม่ใช่แค่เมืองไทยเปลี่ยนแปลงไป สตาร์ทอัพหลาย ๆ ตัวที่ล้มหายตายจากทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะคะนักลงทุนเริ่มเกิดการกังวลและการกลัวเกิดขึ้น
อืม ครับ
วันหนึ่ง investor บอกว่าขอ shift direction
อืม
ให้กลายมาไปโฟกัสที่ bottom line หรือ profit แทนเหมือนกับเราวิ่งอยู่แล้วเราโดนเบรกเอียดอะค่ะ
ครับ
<laughs> แล้วเราต้องแบบหันซ้ายหันขวาว่าต้องทำอย่างไร
ของคุณเบลเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีมากๆสำหรับคนที่เริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ศูนย์เลยนะสตาร์ทอัพจนถึงเติบโตไปเรื่อยๆคิดว่าอะไรคือ
ค่ะ
key success
สิ่งแรกที่ขึ้นมาในหัวเนี่ยเบลคิดว่าเป็นเรื่องทีม แต่ลึกกว่าทีมเนี่ยเบลมองว่าคำตอบสุดท้ายของเบลอะคือเรื่อง culture หรือวัฒนธรรมองค์กร กลุ่มคนแบบไหนที่จะพา เฟรชเก็ต ไปถึง milestone เหล่านั้นเพราะแน่นอนว่าเบลคนเดียวทำไม่ได้
ครับ
แล้วเราต้อง drive คนกลุ่มนี้อย่างไรไม่ว่าจะคนเก่ง
อืม
คนใหม่ คนเก่า ยังไงก็ตาม ถ้ามาหลอมรวมเป็นทีมแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำให้ทีมสามารถผนึกกำลังกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่ายังไงก็ copy ไม่ได้
สิ่งสำคัญคือต้องสเกลธุรกิจแหละก่อนหน้านี้เริ่มต้นเนี่ยทาง เฟรชเก็ต ทุนมายังไง
ก็โชคดีที่เราเกิดชนะการประกวด ก็เลยได้มีโอกาสไปเข้า Accelerator ที่อเมริกาต่อค่ะ
ครับ
ก็ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้อยู่ในสปอตไลท์ของนักลงทุนนะตอนนั้นละกัน ได้รับเงินลงทุนจาก วี ซี เข้ามาก้อนแรกเบลว่าสิ่งหนึ่งที่เราหลอกกันไม่ได้ก็คือตัวเลข การเจริญเติบโตของธุรกิจตัวนี้ ผู้ลงทุนเองก็เห็นเรื่องการเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ เฟรชเก็ต ก็เกิดความเชื่อมั่นนะคะ
ครับ
แต่ว่าระหว่างทางอะค่ะ เราก็จะมีการระดมเงินทุนในช่องทางอื่นๆด้วยนะคะนอกจากเรื่องของการเอามาเพื่อติดจรวดหรือว่าขยายรันเวย์ก็จะมีอีกอันนึงที่เราเรียกว่า
ครับ
crowdfunding
ครับ
ตอนนั้นเราก็ระดมเงินทุนเป็น crowdfunding ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน คิดว่าภายใน สอง สัปดาห์ ก็รู้สึกว่า
ครบถ้วนเลยฮะ
ได้ครบถ้วนเลย <laughs> ค่ะ
เร็วมากนะ
เร็วมาก
แบบนี้หลายคนที่สนใจในการที่จะใช้เครื่องมือของ crowdfunding ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อจะรองรับว่าระดมทุนแบบนี้ทำได้
ค่ะเบลว่าอย่างแรกเนี่ยที่ผู้ประกอบการต้องรู้คือเราจะเอาเงินมาทำอะไร
รายการที่จะมาเปิดโลกการระดมทุนผ่านตลาดทุนที่มีหลากหลายรูปแบบผ่านเครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุนกับผมแคน อติรุธใน The Business Class Presented by LiVE Platform